สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้ในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงภาษาค่ะ การเปลี่ยนแปลงภาษามีอยู่2ลักษณะนะคะ ลักษณะแรกก็คือการเปลี่ยนแปลงคำและลักษณะที่2ก็คือการเปลี่ยนแปลง ประโยคนะคะ เรามาดูลักษณะแรกกันเลยดีกว่าก็คือการเปลี่ยนแปลงคำ 1. การเปลี่ยนแปลงทางเสียงของคำ ทางเสียงของคำ เช่นคำว่าอะไร แต่ก่อนเนี่ยค่ะ คำนี้ค่ะ ระบายนะคะ เขาใช้ คำว่าระบายค่ะ ระบายนะคะ แต่ปัจจุบันไม่ใช้แล้ว ใช้คำว่าระบายแทน 2 ค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางความหมายของคำ 1 ก็คือ ความหมายกว้างกว่าความหมายอีกคำ 2 ก็คือคำหนึ่งความหมายต่างกับอีกหนึ่งความหมาย ยกตัวอย่างเช่นคำว่าจังหวัด คำว่าจังหวัด ความหมายเดิมของจังหวัดก็คือเขต พื้นที่ นะคะ แต่ความหมายในปัจจุบันก็คือเขตการปกครอง ที่มีหัวหน้าการปกครองก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ต่อมาค่ะ การเลิกใช้คำเดิมและเปลี่ยนเป็นคำใหม่ ก็คือยกเลิกคำเดิม คำง่ายที่สุดเลยที่เราจะเห็นในชีวิตประจำวันก็คือคำว่าคันฉ่อง คันฉ่องที่แปลว่ากระจก นะคะ ปัจจุบันใช้คำว่ากระจกเนาะ ส่วนเปลี่ยนเป็นคำใหม่ก็คือมีการสร้างคำขึ้นมาใหม่ๆเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการประสมคำนะคะ การประสมคำก็คือคำประสมนั่นแหละ ต่อมาก็จะเป็นพวกคำซ้อนนะคะ หรือคำซ้ำ อาจจะมีคำสมาสเข้ามาด้วย นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการยืมค่ะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงคำนะคะ ต่อมาเรามาดูการเปลี่ยนแปลงประโยคกัน การเปลี่ยนแปลงรูปประโยคมีทั้งหมด 5 ลักษณะ ลักษณะแรกก็คือประโยคกรรมมีมากยิ่งขึ้น เช่น เงินของเขาถูกถอนจากธนาคารจนหมด นะคะ 2 ก็คือประโยคที่ใช้สรรพนามมันขึ้นต้นประโยค เช่น มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องขยันนะคะ 3 ประโยคต่างๆมีบุพบทมากขึ้น ทำให้ประโยคยาวขึ้น เช่น เราควรสนใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถามว่าจำเป็นไหมที่จะต้องมีคำว่าใน ลองตัดคำว่าในดูนะคะ ก็อ่านใหม่เป็นเราควรสนใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ความหมายก็ยังเหมือนเดิม แต่เพิ่มคำว่าในเข้าไปทำให้รูปประโยคมีความสละสลวยมากยิ่งขึ้น 4 ค่ะ ประโยคต่างๆมีคำอาการนามมากขึ้น เช่น การสะดุดหยุดลงของการค้าทำให้พวกพ่อค้าสูญหายไป นะคะ การสะดุดหยุดลงอันเนี้ย เราใช้ คำว่าหยุดลงก็ได้ นะ แต่ว่าการสะดุดเนี่ยมันจะเป็นอาการนามที่มา ทำให้ประโยคมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ 5 ค่ะ ประโยคกรรมที่นำส่วนขยายมาไว้ต้นประโยค เช่น เกี่ยวกับเรื่องนี้ดิฉันไม่มีความเห็น เกี่ยวกับเรื่องนี้ อันนี้เป็นการใช้กรรมขึ้นต้นนะคะ ดิฉันเป็น subject ไม่มีความเห็นเป็น กริยาวลีนะคะ ส่วนตัวเนี้ย ส่วนคำว่าเกี่ยวนะคะ มาขยาย ระดับภาษา ระดับภาษาในภาษาไทยจำเป็นไหม จำเป็นนะคะ เพราะว่าในสังคมไทยมีการใช้ภาษาให้ถูกต้องให้เหมาะสมตามคุณวุฒิวัยวุฒินะคะ ของผู้ที่เราจะสื่อสารด้วย ดังนั้นระดับภาษาสำคัญมากค่ะ เรามาดูรูปแบบของระดับภาษากัน ถ้าจะแบ่งแบบแผนจะมีทั้งหมด 3 ลักษณะก็คือ 1 ค่ะ แบบแผน 2 กึ่งแบบแผน และ 3 ไม่เป็นแบบแผน แต่ถ้าเราแยกจำแนกออกมานะคะ ในรูปของการใช้ภาษาก็จะมีทั้งหมด 5 ลักษณะ 1 ค่ะ พิธีการ 2 ทางการ 3 กึ่งทางการ 4 สนทนา และ 5 กันเองค่ะ เรามาดูพิธีการกับทางการและดอกจันไว้เลย พิธีการกับทางการจะไม่มีนะคะ no เลย ภาษาพูดค่ะ ส่วนกึ่งทางการจะมีภาษาพูดบวกกับภาษาเขียน ส่วนสนทนาและกันเองนะคะ อันนี้จะเป็นภาษาสนทนา ซึ่งจะแบ่งเป็นว่าอันที่4เนี่ยค่ะจะพูดกับผู้ใหญ่ นะคะ พูดกับผู้ใหญ่ นะ ต่อมาถ้ากันเองเนี่ยก็คือสนิทกันก็คือเพื่อนกัน หรือว่าพูดกับคนที่ อายุน้อยกว่าเราแล้วเราสนิทกันประมาณนี้นะคะ เรามาดูระดับภาษาและโอกาสสถานที่ลักษณะภาษาที่ใช้ หนึ่งเลยคือพิธีการ พิธีการจะเป็นเรื่องของการกล่าวรายงานอย่างที่ครูขีดเส้นใต้ไว้ให้นะคะ เป็นลักษณะของพิธีรีตองต่างๆ 2ค่ะ ทางการ ทางการอย่างที่ครูเน้นไว้ให้คือจดหมายราชการ จดหมายราชการหรือหนังสือตำราเรียนของเรานะคะ 3 กึ่งทางการ กึ่งทางการนึกถึงเวลาที่ครูสอนเราในห้องเรียนนะคะ สอนในห้องเรียนก็จะมีการใช้ภาษาวิชาการบ้างในเรื่องของเนื้อหา แล้วก็จะมีการใช้ภาษาพูดเพื่ออธิบายให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้น ต่อมาค่ะ 4 ไม่เป็นทางการหรือภาษาสนทนา ตรงนี้นะคะ จะใช้พูดกับผู้ใหญ่ คือมีคำสุภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ และกันเองค่ะ คือเพื่อนสนิท นะคะ อาจจะมีภาษาพูดหรืออาจจะมีคำคะนองหรือศัพท์วัยรุ่นเพิ่มเข้ามาด้วยในตรงนี้นะคะ ข้อสังเกตภาษาพูดให้เราจำสรรพนาม ขานคำ จงจำ ซ้ำ ซ้อน ก่อนตัดย่อ ขอ แทน คำ ให้เราจำ สรรพนามคืออะไร สรรพนามคือคำที่เราใช้เรียกเวลาที่เราสนิทกันนะคะ เช่นคำว่า เขา มัน นะคะ หล่อน เนาะ ส่วนขานคำนะคะ ขานคำก็คือ คำลงท้าย คือคำขานลงท้ายนะคะ เช่นคำว่า ค่ะ นะคะ จ้า แบบนี้นะคะ ต่อมาซ้ำ คำซ้ำก็คือใช้ไม้ยมก คำซ้ำใช้ไม้ยมกนะคะ และจากนั้นก็จะมีเปลี่ยนเสียงค่ะ เปลี่ยนเสียง เช่นอะไร เช่นคำว่า สวย สวย กับ สวย สวย อันนี้ก็เป็นคำซ้ำเหมือนกัน แต่มีคำซ้ำอยู่2คำที่เป็นข้อยกเว้นว่านั่นคือภาษาเขียนนะคะ ยกเว้นค่ะ คำว่าต่างๆ กับคำว่าอื่นๆ นะคะ ต่อมาซ้อน ซ้อนคืออะไร ก็คือคำซ้อนนะคะ อย่างเช่นคำว่า ถ้วย โถ โอ ชาม เห็นไหม อันนี้ก็เป็นคำซ้อนก็เป็นภาษาพูดนะคะ ต่อมาเป็นคำว่าตัด คำว่าตัดหมายถึงอะไร หมายถึงการตัดคำไป อย่างเช่นคำว่ากิโลกรัม เป็นภาษาเขียนใช่ไหมคะ พอมาเป็นภาษาพูดเขาจะใช้คำว่ากิโล นะ ต่อมาเป็นตัวย่อค่ะ ตัวย่อคืออักษรย่อ เช่นคำว่าอาจารย์ อาจารย์เป็นภาษาเขียน แต่พอเป็นภาษาพูดก็เป็นอจุด สิ่งที่น่าระวังและควรระวังก็คือคำว่าพศ นะคะ บางปีในข้อสอบจะบอกว่าเป็นภาษาพูด บางปีจะบอกว่าเป็นภาษาเขียนนะ ขอแทนคำหมายความว่าอะไร ขอแทนคำก็คือมีคำมาแทนนะคะ เช่นคำว่าแพทย์ สิ่งที่ใช้แทนแพทย์ก็คือคำว่าหมอ ดังนั้นหมอคือภาษา พูดนะคะ ส่วนแพทย์คือภาษาเขียน นี่คือข้อสังเกตของภาษาพูดค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดระดับภาษา ถ้าเจอระดับภาษาให้เราหาภาษาพูด ซึ่งภาษาพูดที่เราได้เรียนไปนะคะ ก็มีหลักการจำคือ สรรพนาม ขานคำ จงจำ ซ้ำ ซ้อน กร ตัดย่อ ขอ แทน คำ เราก็มาดูซิว่าแต่ละภาษามีลักษณะเป็นอย่างไร คืออย่างกกับขอจะไม่มีภาษาพูด ส่วนคองอและจอจะมีภาษาพูด เริ่มเลยดีกว่า ครูจะพาทำข้อ2ข้อนะคะ แล้วให้นักเรียนไปทำเองนะคะ ดูข้อ7 ท่านผอ.คะ ในวันนี้มีการประชุมประมาณ 10.00 น.จะให้ก้อยเตรียมอะไรบ้างนะคะ 10 นาฬิกาเนี่ยจะให้ก้อยเตรียมอะไรบ้าง อันดับแรกภาษาพูดที่เราเจอคืออะไรคะ ท่านผอ.ก็คือตัวย่อ ถูกไหมคะ คำว่าคะก็เป็นคำขานนะคะ จะให้ก้อยเตรียมอะไรบ้าง ครูถามว่าข้อไหนที่น่าจะเป็นตัวเลือกของเรา คอควาย งองู หรือจอจานคะ ตอบ 1 2 3 ใช่ค่ะ ตอบงองู ถามว่าทำไมถึงตอบงองู ก็เพราะว่าเป็นภาษาที่เด็กคุยกับผู้ใหญ่หรือใช้คำที่สุภาพมากยิ่งขึ้น เป็นภาษาสนทนานั่นเองนะคะ ส่วนที่เหลือมีทั้งหมด 20 ข้อ ให้นักเรียนไปทำหลังกิจกรรมนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ